เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ HUAWEI nova 10 และ 10 Pro ชูจุดเด่นเรื่องกล้องหน้าความละเอียด 60 ล้านพิกเซล การชาร์จที่เร็ว 100 วัตต์ ชิปเซ็ต Snapdragon 778G หน้าจอ Refresh Rate 120Hz OLED บนดีไซน์สุดพรีเมียมครับ เปิดตัวแล้ว Xiaomi 12s Ultra โทรศัพท์มือถือเรือธงกล้อง 1 นิ้วพัฒนาร่วมกับ Leica พร้อมกับสเปคจัดเต็มในทุกๆด้านเลยทั้งหน้าจอ E5 Super AMOLED Refresh Rate 120Hz ขุมพลัง Snapdragon 8 Plus Gen 1 ในราคาราวๆ 32,000 บาท รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาพูดเพิ่มเติมกันครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้นะครับทาง HUAWEI ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล nova ออกมาเพิ่มเติมได้แก่ HUAWEI nova 10 Series ทั้ง 2 รุ่น nova 10 nova 10 Pro ครับกับการดีไซน์ที่เทียบเท่ารุ่นพี่นะครับรวมถึงฟีเจอร์ที่มีความเด่นครบครัน HUAWEI nova 10 Series จะมาพร้อมกับดีไซน์โดยรวมเนี่ยคล้ายกับรุ่นก่อนหน้านี้พร้อมกับเพิ่มความพรีเมียมด้วยกรอบของตัวกล้องเนี่ยที่เป็นลักษณะสีทองนะครับช่วยเพิ่มความหรูหราให้ดูดีมากยิ่งขึ้นด้วย ทั้ง 2 รุ่นจะมีหน้าจอแสดงผลที่ลงขอบโค้งทั้ง 2 ด้านนะครับ HUAWEI nova 10 Pro นั้นจะมีกล้องหน้าเนี่ยในบริเวณมุมบนขวาขออภัยมุมบนซ้ายเนี่ยในขณะเดียวกันนะครับรุ่น nova 10 เฉยๆจะเป็นกล้องเดี่ยวตรงกลางนั่นเองก็คือตำแหน่งกล้องหน้าไม่เท่ากัน โดยจะมีกล้องหน้าความละเอียด 60 ล้านพิกเซลที่เป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญของมือถือรุ่นนี้เลยครับ กล้องหน้าความละเอียด 60 ล้านพิกเซลพร้อมกับรองรับการบันทึกวิดีโอมุมกว้างนะครับ 4K ตัวเครื่องเนี่ยดูเพรียวบาง Ultra Slim เพียงแค่ 6.88 มิลลิเมตรติดตั้งกล้องหลังมา 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เป็นเทคโนโลยี RYYB นะครับ กับกล้อง Ultra Wide และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้อง Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับ HUAWEI nova 10 มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.67 นิ้ว ให้ความละเอียด Full HD Plus นะครับ มีค่า refresh rate 120 Hz Touch Sampling Rate 300 Hz พร้อมกับการแสดงผล 1.07 พันล้านสี 10 บิต การประมวลผลชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 778G 4G จับคู่กับ RAM 8 GB ROM 256 GB กับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ HUAWEI Super Charge บริการ Harmony OS และบริการ HUAWEI Mobile Service HUAWEI nova 10 Pro จะมีกล้องเซลฟี่คู่ครับ เลนส์หลัก 60 ล้านพิกเซล ด้วยเทคโนโลยี QPD Full Pixel นะครับ พร้อมกับ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล รองรับระบบ Tracking Camera ผสานกับ Dual AF Auto Focus ที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K มุมกว้าง 110 องศา และซูมสูงสุด 5 เท่า 5x Digital Zoom รวมถึงรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 100 วัตต์ HUAWEI Super Charge Turbo ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเครื่อง 4,000 มิลลิแอมป์ 1-100% เพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น HUAWEI nova 10 Pro จะมีดีไซน์ด้านหลังนะครับ เป็นแบบ Star Right Star Ring นะครับ โดยจะมีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เทคโนโลยี RYYB Ultra Wide Macro 8 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล หน้าจอเป็น OLED 6.78 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz Touch Rate 300 Hz ประสานกับการแสดงผล 1.07 พันล้านสี ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G 4G RAM 4 ขออภัย RAM 8 GB ROM 256 GB Harmony OS HMS นะครับ มาดูในเรื่องของสีบ้าง HUAWEI nova 10 Series ทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีสีที่วางจำหน่ายได้แก่สีเงิน สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีดำครับ โดยได้วางจำหน่ายในประเทศจีนนะครับตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้ว ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ nova 10 RAM 8 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 2,699 หยวนหรือประมาณ 14,400 บาท ในขณะที่รุ่น Pro HUAWEI nova 10 Pro ครับ RAM 8 GB หน่วยความจำ128 3,699 หยวนหรือประมาณ 19,700 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่วางขายในประเทศจีนนะ
Light and dark, the real, the beautiful.
เปิดตัวโทรศัพท์มือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามาขยี้เพิ่มเติมว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Xiaomi 12s Ultra สมาร์ทโฟนตัวท็อปสุดของทาง Xiaomi ที่มาพร้อมกับความโดดเด่นในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องที่มีขนาดรับภาพใหญ่นะครับ 1 นิ้วเป็นรุ่นแรกของทางค่าย รวมทั้งยังมีในเรื่องของการถ่ายภาพพัฒนาร่วมกับ Leica ด้วยโดยเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามารวมกันทำให้มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจครับ ความโดดเด่นของ Xiaomi 12s Ultra นะครับก็คือกล้องถ่ายภาพเพราะครั้งนี้เนี่ย Xiaomi เลือกใช้งานระดับบนเลยของ Sony IMX 989 นะครับ เพราะความละเอียด 50.3 ล้านพิกเซล ระยะโฟกัส 23 มิลลิเมตร พร้อมกับขนาดของพิกเซลใหญ่ที่ 3.2 ไมครอน ถ่ายภาพด้วยเทคโนโลยี 4 in 1 binning นะครับ โดยจะได้ภาพออกมาความละเอียด 12.5 ล้านพิกเซล นอกเหนือจากเซ็นเซอร์รับภาพตัวท็อปแล้วนะครับ อีกหนึ่งขององค์ประกอบที่สำคัญก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ Xiaomi 12s Ultra ตัวนี้จะมีในเรื่องของโครงเลนส์นะครับ เป็นแบบ 8 ชิ้น ที่สามารถที่จะป้องกันการเกิดแฟลชนะครับคลาดเคลื่อนสีนะครับ หรือ Chromatic Aberration นะครับ ไปจนถึงในเรื่องการ Ghosting ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ที่ช่วยในเรื่องการถ่ายแบบออกมา 2 แบบได้แก่ Leica Automatic Look นะครับ ที่จะเน้นโทนสีธรรมชาติ โดยโฟกัสในเรื่องของแสงเงานะครับและ contrast และอีกอันหนึ่งก็คือ Leica Vibrant Look นะครับ ที่จะเป็นการผสานระหว่างโทนสีของ Xiaomi แล้วก็ Leica เข้าด้วยกัน สำหรับกล้องการถ่ายภาพของ Xiaomi 12s Ultra จะทำงานควบคู่กับ Ultra Wide นะครับ 48 ล้านพิกเซล โดยเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 586 นะครับ ที่ใช้อยู่บน Xiaomi 12 Ultra แล้วก็จะมีในเรื่องของกล้อง Telephoto ครับ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ในการถ่ายวิดีโอครับ Xiaomi 12s Ultra ก็ไม่แพ้กันนะครับ ในส่วนนี้มาพร้อมกับ ในเรื่องของ Dolby HDR นะครับที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps แล้วก็ อัตราบิตนะครับ 80 เมกะบิตด้วย ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงาน Xiaomi 12s Ultra นั้นจัดเต็มในเรื่องของหน้าจอแสดงผล E5 AMOLED 6.73 นิ้วนะครับ เทคโนโลยี Automatic Cycle Pro นะครับ ปรับค่า refresh rate 1-120 Hz ตามการใช้งานได้ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 ทำงานควบคู่กับ RAM 8 GB และ 12 GB มีแบ่งให้เลือกนะครับ โดยความจำ ROM มาตรฐาน UFS 3.1 256 GB และ 512 GB ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะที่ 4,860 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็ว 67 วัตต์ และการชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ Reverse Wireless Charging อีก 10 วัตต์ครับ นอกจากนี้นะครับ Xiaomi 12s Ultra จะใช้ชิปเซตเป็น SoC นะครับที่เข้ามาช่วยจัดการประมวลผลในเรื่องของแบตเตอรี่ และองค์ประกอบของ Xiaomi P1 Charging ที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของแบตเตอรี่ Over Charging นะครับ แล้วก็ Xiaomi Charging G1 เนี่ยจะเข้ามาบริหารในเรื่องของการใช้งานพลังงานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยเรียกได้ว่ามือถือรุ่นนี้จัดเต็มในเรื่องของสเปคและเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ในเรื่องของเสียงนะครับ มีการปรับจูนเสียงด้วย Harman Kardon นะครับ ระบบเสียงมันแบบ Dolby Atmos นะครับ และมีระบบกันน้ำกันฝุ่น IP68 ด้วย เรียกได้ว่าจัดเต็มในทุกย่างก้าวจริงๆนะครับ โดยราคาของ Xiaomi 12s Ultra ในประเทศจีนนะครับเขาจะมีรุ่น RAM 8 GB ความจำ256 เริ่มต้นที่ 5,999 หยวนหรือประมาณ 32,000 บาทครับ ในที่รุ่น RAM 12 GB ความจำ512 6,999 หยวนหรือประมาณ 37,200 บาท ถือว่าเป็นมือถือที่มีความน่าสนใจและน่าจับตามองเป็นอย่างมากในเรื่องของคุณภาพกล้องที่ถ่ายออกมาได้นะครับ ก็รอดูกันนะมือถือรุ่นนี้ถ้าเข้ามาวางขายในประเทศไทยแล้วจะราคาประมาณเท่าไหร่กันแน่นะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย